จังหวัดกาญจนบุรีได้รับ ห้า รางวัลชมรม To be Number One ดีเด่นระดับภาคกลางและภาคตะวันออก นายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี มอบหมายให้นายชำนาญชื่นตา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนำเสนอผลงานโครงการ To be Number One จังหวัดกาญจนบุรี และร่วมให้กำลังใจตัวแทนชมรม To be Number One ประเภทต่างๆ ในการประกวดนำเสนอผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ระดับภาคกลางและภาคตะวันออกพร้อมด้วย นายวิชัยปัทมวิภาค นายอำเภอเลาขวัญ นายอนุชาวรหาร รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี นายมนชัยเดชพล แรงงานจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวจรูนแก้วอาม ผู้อำนวยการสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน จังหวัดกาญจนบุรีร่วมนำเสนอ และให้กำลังใจ ณ ที่โรงแรมเอเชียแอร์พอร์ต จังหวัดปทุมธานี โดยจังหวัดกาญจนบุรีได้รับรางวัลชมรม To be Number One ดีเด่นระดับภาคดังนี้ หนึ่ง จังหวัดกาญจนบุรีรับรางวัลชมรม To be Number One ดีเด่นระดับภาค สอง ประเภทอำเภอ To be Number One ได้แก่อำเภอเลาขวัญ สาม ประเภทชมรม To be Number One ในชุมชนภูมิภาคได้แก่ชมรม To be Number One ชุมชนดอนตาเพชร สี่ ประเภทชมรม To be Number One ในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนได้แก่ ชมรม To be Number One สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน จังหวัดกาญจนบุรี และสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดกาญจนบุรี ห้า ประเภทชมรม To be Number One ในสำนักงานคุมประพฤติได้แก่ชมรม To be Number One สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดกาญจนบุรี